ข่าวดีมาอีกแล้วนะครับ คนละครึ่งเฟสใหม่ปี สองห้าหกแปด คลังยืนยันแล้วมีงบเพียงพอ หากรัฐบาลไฟเขียวก็พร้อมเริ่ม เร็วสุดตุลาคม หกแปด นี้ครับ สวัสดีครับ พบกับลุงพันธ์และช่อง Punkrasae กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ลุงก็มีข่าวดีมาแจ้งให้ทราบนะฮะ ก็คือหลังจากที่รัฐบาลชุดใหม่ ภายใต้การนำของท่านนายกอนุทิน ได้มีการประกาศแจ้งข่าวประชาชนว่าจะมีการทำโครงการคนละครึ่งรอบใหม่อีกครั้ง เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแบบเร่งด่วนนะครับ และต่อมาทางกระทรวงการคลังก็ได้ออกมายืนยันชัดเจนแล้วนะครับว่า พร้อมลุยโครงการคนละครึ่งอีกครั้ง งบประมาณจัดเต็ม สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทครับ โดยล่าสุดนะครับทางกระทรวงการคลังได้ออกมาเปิดเผยว่า ทางคลังมีงบประมาณเพียงพอ หากรัฐบาลอนุทินเดินหน้าโครงการคนละครึ่งเฟสใหม่ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจสามารถเริ่มได้ทันที เร็วสุดที่เดือนตุลาคม หกแปด นี้ครับ โดยจะใช้ระบบเดิมที่เคยใช้ในยุคลุงตู่ ใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังและถุงเงินเหมือนเดิมนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาและประชาชนไม่ต้องรอนาน คลังได้มีการจัดเตรียมความพร้อม จัดงบไว้แล้วจำนวน สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท โดยย้ำนะครับว่าวัตถุประสงค์ของโครงการนี้เพื่อช่วยลดค่าครองชีพให้กับประชาชน กระตุ้นการใช้จ่าย กระตุ้นเศรษฐกิจเร่งด่วน ซึ่งประโยชน์ก็จะตกอยู่ที่ประชาชนและร้านค้ากว่า หนึ่งล้านแห่งทั่วประเทศด้วยนะครับ สำหรับพี่น้องประชาชนทางบ้านที่กำลังรับชมข่าวสารอยู่ในตอนนี้ ใครที่กำลังรอลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟสใหม่ ก็ขอให้เตรียมตัวไว้ให้พร้อม ติดตามข่าวสารไปเรื่อยๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอข่าวสารเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ หากใครมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับข่าวนี้ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ของสำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ด กรมประชาสัมพันธ์ ซึ่งเป็นของหน่วยงานราชการที่เชื่อถือได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ